สวัสดีค่ะ พามาดูไฟนะคะ เทศบาลอุดมศักดิ์อำเภอสัตหีบค่ะ จัดไฟได้สวยงามมากๆเลยค่ะ จัดตั้งแต่ต้น เดือนธันวาแล้วล่ะค่ะ เพิ่งจะได้มีโอกาสมาถ่ายภาพ เป็นทางผ่านกำลังจะกลับบ้าน ก็มีประชาชนนะคะ ก็มาถ่ายไฟ ด้วยเช่นกันนะคะ สวยงามมากๆเลย ข้างในสวย สวยข้างใน คุณพ่อก็ถ่าย ไฟสวยงามมากค่ะ นี่คุณพ่อ จัดไฟได้สวยงาม
งามค่ะ
งามอีหลี
งาม
สวยงามมากๆเลย
สวย
เนี่ยจัดรอบเลย หน้าตึกก็มีค่ะสว่างไสว สวยงาม นาวา ข้างหลัง ข้างหลังนู้นก็มี <laughs> เด็ก มาจักกะจี้ นู่นน่ะ ข้างหลังก็มี ว้าว